สวัสดีครับผม สวัสดี FC บ่าวเดียร์นะครับ พ้อกับบ่าวเดียร์ทางช่องฮักนะสวีเดนนะครับผม มื้อนี้บ่าวเดียร์เพิ่งเลิกงานครับผม เลิกงาน 4 ทุ่มนะครับ เลิกโอทีนะครับ สองมื้อแล้วครับที่บ่าวเดียร์เลิกงานโอทีนะครับ 4 ทุ่มนะครับ เลยบ่มีเวลาได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้องครับผม โอเคครับ มื้อนี้โชคดีครับ ถือว่าโชคดีครับผมพี่น้อง <laughs> มีร้านตำบักหุ่งครับ เขากำลังสิเมือแล้วล่ะ ก็เลยได้ขอซื้อเพิ่นได้ครกหนึ่งนะครับ ตำปูปลาร้าครับพี่น้อง หนึ่งครกนะครับ แล้วก็ได้ปิ้งไก่มาสามไม้นะครับ โอ้ หิวข้าว ว่าสิบ่กินก็บ่ไหวแล้วพี่น้อง แล้วก็ข้าวเหนียวครับ เหลือสองห่อนะครับ โอเคครับ มากินข้าวนำบ่าวเดียร์เด้อ บัดนี้เด้อ เกือบแม่นบ่ได้กินแล้ว เกือบแม่นได้ต้มมาม่ากินพี่น้อง หิวข้าวก็หิว มีรถขายตำบักหุ่งอยู่หน้าเซเว่นครับ โอ้ เขากำลังสิเมือนั่นล่ะ โอ้ย แซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บล่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเบิดแล้ว เบิดแล้ว มีแต่ก้นบักหุ่งก้นๆ มันนะครับ ก็เลยแบบ เอานั่นล่ะ ยำตำให้แหน่เพิ่นซั่น หิวข้าวแฮง <laughs> เอา เพิ่นก็ตำให้เบิดหน่วยแล้วนะครับผม 30 บาทนะครับผม โอเค แล้วก็ได้ปิ้งไก่นี่นะครับ เอา ใส่ก่อนพี่น้อง ใส่ก่อน โอ้ ข้าวเหนียวครับ โอ้ มาครับพี่น้อง ไข่ โอ้ เกือบบ่มีหยังกินยังวะ โอ้ เนาะ มาครับผม
ยอมรับความจริง เพราะทุกสิ่งบ่สมดังใจ เสียแฮงฮักน้องแทบตาย แต่สุดท้ายฮักมาสุดทาง
ถือว่าเผ็ดครับพี่น้อง
มีเงินหลักร้อย น้องเลยถอยฮักมา
เผ็ดครับพี่น้อง
อยากถามหัวใจน้องนาง ถ้าอ้ายมีตังค์สิฮักอ้ายบ่
เดี๋ยวกินกับปิ้งไก่ครับ ไม้ละ 10 บาทนะครับผม 10 บาทนี่นี่พี่น้อง 10 บาทนี่ มีแต่เนื้อล้วนๆ นะครับ บ่มีกระดูกนะ เนื้อล้วนๆ
อนาคตบ่สวย ความรวยอยู่ไกลเกินไป ความฮักที่อ้ายมอบให้ คงไม่ได้ใจคนดี ถ้าอ้ายบ่จน เป็นคนรวยกว่าตอนนี้ อยากฮู้หัวใจคนดี ว่าจะยังมีอ้ายบ่น้อนา
บ่ไหวบ่ไหว เฮ็ดงานเมื่อย
ยอมรับ
บ่ได้กินข้าวนี่นอนบ่หลับแท้ๆล่ะพี่น้องครับ
ทุกสิ่งบ่สมดังใจ เสียแฮงฮักน้องแทบตาย
ไก่ไม้ละ 10 บาทได้หลายเด้ครับ
ฮักมาสุดทาง มีเงินหลักร้อย น้องเลยถอยฮักมาละรัง อยากถามหัวใจน้องนาง ถ้าอ้ายมีตังค์สิฮักอ้ายบ่ หากฐานะอ้ายดีพอ เจ้าสิฮักกันบ่น้อนา
บ่สิเฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องเบิ่งเลยบ่มีเวลาเลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้ออื่นก่อนครับ มื้อนี้บ่าวเดียร์เพิ่งเคลียร์งานนะครับ งานมันเข้ามาหลายนะครับ มาเด้อครับผมพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งอยู่มากินนำบ่าวเดียร์เด้อครับ ตำบักหุ่งเผ็ดๆนะครับ บ่าวเดียร์ขาดบ่ได้เลยครับตำบักหุ่งนี่
ก็ฮู้อยู่ดอก ถึงบ่บอก
ไปอยู่ไสก็ได้ครับ ในโลกใบนี้ขอให้มีตำบักหุ่งครับ
อ้ายมันคนบ่มีตังค์ สิไปรั้งเจ้าได้จั่งใด
บ่มีตำบักหุ่งนี่ตายแท้ๆพี่น้อง
อยู่แบบจนๆ
กินอิหยังก็บ่ส่ำแต่กินตำบักหุ่งนะครับ
น้องเลยหนี
กับข้าวเหนียว
ไปจากอ้าย ถิ่มให้ใจต้องกินน้ำตา ทำงานทุกอย่างหวังจะสร้างชีวิตด้วยกัน เก็บออมได้เงินหลักพัน ต่อเติมฝันร่วมกันเรื่อยมา สิ่งที่ตั้งไว้ ปลายทางคือวันวิวาห์
ทั้งหิวข้าวทั้งหิวนอนพี่น้องเอ้ย ตาก็สิหลับเพราะตา
เมื่อคนใหม่มาพร้อมความมั่งมี อนาคต
ปูดอง
สวย ความรวยอยู่ไกลเกินไป ความฮักที่อ้ายมอบให้ คงไม่ได้ใจคน
มันเค็มเลยพี่น้องปูดองเนี่ย แต่ว่าบ่าวเดียร์จักเป็นหยัง มักดูดมักกิน
คนรวยกว่าตอนนี้ อยากฮู้หัวใจคน ดี ว่าจะยังมีอ้ายบ่นอนา ยอมรับความจริง เพราะทุกสิ่งบ่สมดังใจ เสียแฮงฮักน้องแทบตาย แต่สุดท้ายฮักมาสุดทาง
โอ้ย
มีเงินหลักร้อย น้องเลยถอยฮักมาละรัง อยากถามหัวใจน้องนาง ถ้าอ้ายมีตังค์สิฮักอ้ายบ่
10 บาท ว่าสิเลิกงานไวๆ มาเฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้เลิกจักเทื่อ
อนาคตบ่สวย ความรวยอยู่ไกลเกินไป ความฮักที่อ้ายมอบให้
เห็นมาดามหน่อยเพิ่งลงคลิปไปเมื่อกี้ บ่าวเดียร์ก็เบิ่งอยู่ครับ
ถ้าอ้ายบ่จน เป็นคนรวยกว่าตอนนี้ อยากฮู้หัวใจคนดี ว่าจะยังมีอ้ายบ่นอนาง ยอมรับความจริง เพราะทุกสิ่งบ่สมดังใจ เสีย
โอ้ย เผ็ดพี่น้องครับผม
น้องแทบตาย
เผ็ดคักอีหลี
แต่สุดท้ายฮักมาสุดทาง มีเงินหลักร้อย น้องเลยถอยฮักมาละรัง อยากถามหัวใจน้องนาง ถ้าอ้ายมีตังค์สิฮัก
คันเผ็ดแฮงๆ นี่พี่น้อง พี่น้องว่าอิหยังเฮ็ดให้เซาเผ็ดครับ
เจ้าสิฮักกันบ่นอนา
คำโบราณเพิ่นว่าอิหยัง ให้กินหยังจั่งสิเซาเผ็ดครับพี่น้อง บอกบ่าวเดียร์แหน่ บางคนก็ว่ากินบักนาว บีบบักนาวกรอกปากเลยครับ มันเป็นกรด มันสิลบความเผ็ด กัด ว่าซั่น มันสิกัดความเผ็ดออก บางคนก็ว่านมสดครับพี่น้อง นมจืดนี่แหละ ข้าวเหนียวเบิดสองห่อพอดีครับ โอ้ บ่ไหว เผ็ดหลาย โอเคครับ คลิปนี้ก็บ่าวเดียร์พามากินตำบักหุ่งคือเก่านะครับผม เป็นอาหารที่บ่าวเดียร์มักที่สุดนะครับ ตำบักหุ่งนี่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดติดตามให้ช่องฮักนะสวีเดนนำนะครับผม เดี๋ยวบ่าวเดียร์สิเฮ็ดคลิปมาเรื่อยๆครับ มื้ออื่นก็อาจสิมีคลิปนะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามได้เลยครับผม ติดตามบ่าวเดียร์เรื่อยๆนะครับผม จั่งใดคนที่ติดตามแล้วก็บ่าวเดียร์ก็ขอขอบคุณนะครับผม ก็ โอ้ เผ็ดแฮงครับผมพี่น้อง เผ็ดจนขึ้นหูนะครับ <laughs> จั่งใดบ่าวเดียร์ขอตัวไปกินน้ำก่อนนะครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ